อันนี้ก็จะเป็น ในคอมนะคะสำหรับคนที่สะดวกทำในคอมก็จะแนะนำเป็นเว็บนี้เลยนะคะ สะดวกมากเลย เพราะว่าเขาเหมือน die cut มาให้เราแล้วนะคะ แล้วก็เว็บนี้เนี่ย จะมีเครดิตนะ ก็คือเหมือนแบบมีจำกัดอะคือใช้ได้จำกัดนะคะอาจจะไม่ได้ใช้เต็มที่อาจจะต้องเสียเงินเนาะก็ขั้นแรกเข้ามานะคะ ก็ สมัครสมาชิกนะคะก็เอา Facebook เอา Gmail สมัครได้นะคะ เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เราเข้ามาที่ Create Your Design นะคะ ตรงนี้ ก็ในนี้ค่ะเขามีอยู่แล้วนะคะ ก็คือพวกไดคัตเนี่ยมีสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ คล้ายๆ Canva เลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราต้องกำหนดขนาดก่อนนะคะ มาที่ตรงนี้ แล้วก็จะมีให้เลือกขนาดนะคะ เราก็จะเลือก A4 นะคะ จะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งก็ได้แล้วแต่เราเลย นี่ก็ this design เอาอันนี้แหละ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดไปที่ people นะคะ ก็จะเป็นคน เป็นบุคคลนะคะ ถ้าเป็น object เนี่ยก็จะเป็น พวกสิ่งของต่างๆนะคะ เราอยากได้อะไรเราก็เซิร์ชเลยนะ สมมตินะคะ เราให้ตัวเด่นนี่เป็นคนนะ เราก็ลากมาได้เลยนะ นี่ ก็จะเป็นคนที่แบบ ไม่มีพื้นหลังอะ่ะ สะดวกมากเลยนะคะ นี่เราอยากได้อะไรเราก็หาเลย เป็นดอกไม้ นี่สมมุตินะคะ ก็ย่อ ค่อนข้างที่จะเหมือน Canva เลยนะคะ ใช้ง่ายเหมือนกับ Canva เลย เพราะว่าเป็นเหมือนสำเร็จรูปเนาะ นี่ อ๋อ นี่มีดอกไม้นะคะ แล้วแต่เรา ก็ลอง ออกแบบดูนะคะ ส่วนนะคะ บางคนนะคะ บางคน หาไม่เจอ อย่างเช่นครูอยากได้รูปแมสอย่างเงี้ย แล้วในเนี้ย ในนี้มันไม่มีนะคะ ให้เอารูปมา เหมือนไปโหลดรูปมานะคะ แล้วก็ กดไปที่ Photo and Cut Out ตรงนี้นะคะ Upload Photo นี่เราอยากสมมติ เป็นแมวละกันนะ Open นะคะ Open ไป แล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ แล้วเราก็กด Create Cut Out นะคะ เพื่อที่แบบจะไปตัดพื้นหลังออกอะ่ะ ก็กดเข้าไปที่แมวเลยนะคะ อ่ะนะคะ แล้วก็จะมีขึ้นมาสองฝั่งอย่างนี้ ขั้นแรกนะคะ ให้เรากดไปที่ Auto Select ก่อนตรงนี้ ภาพทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นภาพที่ เขาจะตัดให้ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมติเฮ้ยมันยังเป็นเขียวๆอยู่ เราอยากลบอีกนะคะ ให้กดที่ นี่ยังลบตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ เก็บขอบ เราก็กดไปที่ภาพนี้นะ สมมติแค่นี้นะคะ ให้กด apply ตรงนี้ ตึ้งเนี่ยมันก็จะหายไป ก็คือมันจะมี2จอให้เราดูนะคะ หรือถ้าเราสมมติ โอ้ย พลาด ทำไงอะ fill กด fill นะคะ เติมส่วนนี้มันหายไป แล้วก็ apply อีกทีนึง นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแหละ นี่ แล้วก็ถ้าเราลบพื้นหลังอย่างที่เราต้องการได้แล้ว เราก็กด save นะคะ แมวของเราก็จะมีแต่แมว แล้วก็ ไม่ นี่มาแล้ว ไม่มีพื้นหลัง นี่มาเป็นแมวเดียวๆ เป็น Popcat นะคะ ตรงนี้ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะคะ สามารถใส่ตัวอักษร ก็ได้ ส่วนประกอบวงกลมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ถ้าเซฟออกก็ให้กดตรงนี้ ผิดนะคะ เขาให้กดตรงนี้ นี่ที่เป็นลูกศรลงนะ เขาก็จะมีบอกว่าเราใช้อะไรไปบ้าง 1 อันใช้ไป 3 อันนะคะ เหมือนจำกัดอะนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย ก็จะเป็นภาพแบบนี้ เป็นผลงานของเราเองนะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เว็บ KUU Pix Maker นะคะ